สวัสดีครับ อ่าปลานิลหมกหม้อปลานิลหมกหม้อนี่โอ้ยกับข้าวชั้นเทวา มาอีกแล้วนี่ครับปลานิลตัวโลกว่านะ นี่ทั้งตัวเลยครับวันนี้โลสองครับประมาณโลสองทำหมดตัวเลยนี่เครื่องเรา อ่าพริกแห้ง อ่ามีลูกโดดด้วยพริกขี้หนูสวน นี่ตะไคร้ครับหั่นครับผม อ่ะ หั่นบางๆนี้เลยข่าเราจะใส่ข่าไปด้วยนะ ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่แต่ใส่ใส่หน่อยครับ เพื่อความหอมนะ นี่หอมแขกมีมีดเราใช้ดีมากเลยโอ้ยสนใจ ด้านล่างนะครับผม อ่าตะกร้าเหลือง อ่ะโขกรวมเลยครับโขกให้ละเอียดก่อน อ่าข่าตะไคร้นะนี่ ข่าตะไคร้ละเอียดก็หอมลงครับกระเทียม อ่ากระเทียมจีนกระเทียมไทยก็ได้นี่พริกแห้งก็เกือบยี่สิบเม็ดอ่ะ อ่าจุกๆเลยใส่เกลือหน่อยครับ เออ โขกครับผมโขกให้ละเอียดอ่าแหลกประมาณนี้ก็พอละ นี่ ต้นหอมครับวันนี้เราจะใส่ต้นหอมนะเยอะๆเลยนี่ อ่าหัวมันใหญ่มากก็หั่นผ่าครึ่งไปนี่ เออ ใบแมงลักครับผมอ่าผักสองอย่างนะนี่ ต้นหอมใบแมงลักนี่ อ้าวปลานิลเราลงหม้อเลยครับผม ต้องบอกว่าโลหนึ่งจริงนะโลโลสองตัวนี้ใหญ่มากนี่ อ่าพริกลงไป อ่ามีใบมะกรูดครับขี้หนูสวนนะ อ่าปรุงรสครับปลาร้า น้ำปลาผงนัวขาดไม่ได้ฮ่าใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> เออนั่นแหละ คลุกเคล้าหน่อยน้ำล้างครกครับผมสำคัญนี่ต้นหอมลงเลย อ่า ไปอีตูทงเออ <laughs> แมงลักครับลงเลยอีตูอีตูเอออีตูละคือกัน ลงเลือดอ่า นั่นละโอ้ยบัดเลย ครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะนี่ขึ้นหม้อติดเตาโอ้ยนี่ครับประมาณยี่สิบนาทีครับใช้ได้เลยยี่สิบนาทีนี่ ตักใส่ข้าวหนึ่งจ้วผมแมวสองตัวไป อ่า อุ้ยคักขนาด <laughs> นี่ครับได้ข้าวเหนียวมาจ้ำครับผมจ้ำเข้าไปนี่โอ้ยนี่ ตรงนี้โอ้นี่เนี่ยเนื้อทองตรงนี้นะให้ใครไม่ได้นะเจ้าของเท่านั้น <laughs> โอ้ยอร่อยจ้วดครับผม